เรื่องของพระนะฮะไปที่ตรังท่านผู้ชมครับผู้สื่อข่าวมีรายงานจากชาวบ้านก็แจ้งมานะฮะว่ามีพระปฏิบัติธรรมอย่างน่าเลื่อมใสมากนะฮะอยู่ในอาสมปรางทองหมู่ที่ 3 บ้านห้วยโขงนะฮะ อยู่ที่ตรังฮะนี่นะฮะอยู่ที่บนเขา7ยอดอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง พระรูปนี้ก็คือพระอุดมโชติวชิโรนะฮะ โชติวชิโรอายุ 50 ปีครับ ตอนที่นักข่าวไปพร้อมกับทางด้านของ รองนายกอบต.นะครับ แล้วก็สื่อมวลชนไปนั้นก็มีญาติโยมประมาณสัก 20 คนนะครับ อยู่นั่งกับพระภิกษุรูปนี้ฮะ ท่านเป็นพระที่ไม่พูดท่านผู้ชมครับ ไม่พูดเลย
แล้วพูดได้ไหม
ไม่พูดได้ฮะพูดได้แต่ว่าไม่พูดและใช้วิธีสื่อสารกับญาติโยมด้วยการเขียนหนังสือแทนนะครับ
อ๋อ อืม
เขียนหนังสือบอกนะฮะว่า เดิมชื่อนายอุดมแสงเพชรเป็นชาวตำบลหนองช้างแล่นอายุ 30 ก็อุปสมบทที่วัดเขากอบอำเภอห้วยยอด ปี 2536 นะครับพออุปสมบทปี
ครับ
36 นะครับแล้วก็ธุดงค์ไปตามวัดต่างๆในประเทศไปลำปางไปแม่ฮ่องสอนไประยอง 3 ปีแล้วกลับมาธุดงค์อยู่บนเขา7ยอดที่อำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังอีก 3 ปีก่อนกลับมาอยู่ที่วัดเกาะฐานอีกครั้ง 5 ปีแล้วก็ตัดสินใจไปสร้างอาสมปรางทองในเนื้อที่ประมาณ 2 งานนะครับเมื่อปี 2551 เนี่ยที่เจอตรงนี้แหละฮะที่บ้านห้วยโขงนี่แหละฮะ บ้านห้วยโขงนะฮะ
ครับ
ที่ตรัง
อืม
อยู่ตรงนี้มาตั้งแต่ปี 51 รวมแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็อยู่ลำพังตลอดนะครับ
เออ
รวมแล้วเนี่ยนะฮะพระอุดมบอกว่าไม่พูดมาตั้งแต่ปี 2546 ครับ ไม่พูดเลย
ไม่พูดเลย แต่พูดได้
พูดได้
แล้วทำไมไม่พูด
เพราะว่าได้พบเห็นความสับสนวุ่นวายในทางโลกในทางสังคมนะฮะแล้วก็เห็นความวุ่นวายโดยเฉพาะในวงการพระสงฆ์
ครับ อ๋อ
นะฮะ ท่านก็บอกว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะ ก็เบื่อไม่อยากพูด นี่ฮะ
อืม
เนี่ยฮะเขียนนะฮะ
นี่
แล้วก็
อ๋อ
ความประพฤติของพระรูปนี้เป็นที่เลื่องลือไปทั่วจังหวัดเลยนะครับไปจังหวัดใกล้เคียงด้วย
ครับ
ก็ทำให้ญาติโยมรับรู้ข่าวก็จะเดินทางมาโดยเฉพาะวันพระก็จะมากันเยอะหน่อยนะครับเนื่องจากศรัทธาในวิธีการปฏิบัติตนหลายอย่างท่านจะไม่มีการเรี่ยรายขอบริจาคเงินหรือว่ารับสิ่งของจากญาติโยมนะฮะ
อืม
นี่ฮะก็ใช้ วิถีชีวิตความเป็นอยู่แบบเรียบง่ายซึ่งไม่ค่อยพบเห็นกับพระภิกษุในยุคปัจจุบันนี่ฮะ
เออ
ลายมือสวยด้วยนะฮะ
อยู่รูปเดียว
ใช่
โอ้อยู่รูปเดียวด้วย โอ้โห
เห็นไหมฮะ10 ปีแล้วไม่พูด
นี่ ไม่พูดเลย
โอ้
แต่ว่าเวลาท่านให้พรท่านสวดก็ทำได้
ใช่
นะฮะ
นี่ฮะสวดทำได้สวดเป็นภาษาบาลี
ได้
สวดคือพูดได้อะ
เออ